Container Showcase รีวิว ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต ดัดแปลงเป็นโชว์รูมแสดงรถยนต์ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพามาดูตู้คอนเทนเนอร์อีกหนึ่งใบนะครับ ที่ดัดแปลงเป็นโชว์รูมแสดงรถยนต์ ที่เตรียมจัดส่งที่ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุตครับ โดยมีความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ เมตร ยาว สิบสองจุดหนึ่งเก้า เมตร สูงอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ เมตร โครงสร้างทั้งหมดเป็นลอนตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ แล้วนำมาตัดนะครับ อย่างท่านที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้าที่เป็นด้าน สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จะมีการตัดเปิดโล่งทั้งหมดแล้ววางเฟรมนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งกระจก อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพจะเป็นกระจก temper หนา temper สิบสอง มิลนะครับ เป็นกระจกอบซ้อนสองชั้น แล้วก็มีการวางเฟรมให้เพื่อตัวยึดกระจกจะได้เวลาขนส่งเนี่ยจะได้ไม่เกิดการแตกหรือร้าวได้นะครับ ยกย้ายได้หลายครั้งนะครับ นี่คือตัวด้านหน้าที่เป็นกระจกเต็มทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ จะเป็นฝั่งที่เป็นคอนเทนเนอร์เดิมๆ แล้วก็ตัดนะครับ วางเฟรม แล้วก็มีการติดตั้งประตูบานเลื่อน ตรงนี้นะครับ เป็นบานเลื่อน รางแขวนบน แล้วก็จะมีตัวตกแต่งเป็นบาน fix สามช่อง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็จะมีเหล็กตะแกรงอยู่ด้านใน อันนี้เป็นกระจกก่อนนะครับ แล้วก็มีเหล็กตะแกรงซ้อนอยู่ด้านใน เอ็ก เอส สามสิบสอง อีกหนึ่งชั้นครับ นี่คือด้าน สองจุดสี่สี่ เมตร ส่วนด้านหลังที่เป็นด้าน สิบสอง เมตร อีกหนึ่งฝั่ง ก็จะมีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วให้ หนึ่ง ชุด แล้วก็มีตัว power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสาย ground และแท่ง ground ให้เรียบร้อยแล้วและด้านหลังก็มีการติดตั้งแอร์ที่หน้างานนะครับ อันนี้ก็เขาทำขายแอร์รอไว้เรียบร้อยแล้ว สีนะครับ ภายในภายนอกสามารถเลือกได้ แต่ใบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นสีดำ ของ ที โอ เอ Gripton รายละเอียดก็คือเวลานี้ก็คือขัดทำสีใหม่ทั้งหมด แล้วก็พ่นสีรองพื้น แล้วก็พ่นได้ทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Gripton ก็คือสีดำ ส่วนด้านที่เป็นด้าน สองจุดสี่สี่ เมตรอีกหนึ่งฝั่ง จะเป็นฝั่งประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ ซึ่งสามารถเปิดได้ตามปกติ นี่คือรายละเอียดของตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุต ดัดแปลงใบนี้ ผมพามาชมรายละเอียดภายในของตัวตู้กันต่อครับ ด้านในครับมีการทำสีขาวแล้วก็ด้านบนที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นผิวเรียบๆ จะมีการถักโครงสร้างแล้วก็ใส่โฟมเป็น อี พี เอส โฟม แล้วก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดพร้อมทำสีเคลือบเงาอีกหนึ่งครั้ง ส่วนสีภายในจะเป็นสีขาว ไล่ลงมาด้านประตูฝั่งนี้ครับจะมีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วมีให้ สอง ชุด ปลั๊กคู่กาวเป็นของฮาโก้ตรงนี้มีให้ด้านหลังทั้งหมด สี่ ชุด ส่วนหลอดไฟครับจะเป็นโคมสีขาวครับตัวนี้โคมสีขาวสี่เหลี่ยมสี เดี๋ยวถ้าผู้ชมเห็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไฟดูดีกว่านะครับ จะได้เห็นชัด เป็นโคมสีขาวสี่เหลี่ยมขนาด หก นิ้วมีให้ทั้งหมด สิบสอง หลอดครับ ตัวนี้ ซึ่งผมพาเดินไปที่ด้านฝั่งที่เป็นประตูทางเข้าก็จะมีพัดลมดูดอากาศตรงนี้ หนึ่ง ชุด ตู้ควบคุมเป็นของเลเซอร์ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้แล้วก็มี circuit main circuit ที่เรียบร้อยเผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศแล้ว แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ ปลั๊กคู่กาวอย่างที่ผมแจ้งไปมีให้ สี่ ชุด เดี๋ยว test เปิดระบบไฟกันครับกับพัดลมดูดอากาศฮะ ไฟนะครับจะเป็นสี daylight ครับตัวนี้ก็จะเป็นสีออกสีขาวเลยนะฮะตัวนี้ สิบสอง สิบสอง หลอดครับ แล้วก็มีตำแหน่งสายแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้คือด้านประตูทางเข้าอีกหนึ่งฝั่ง อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ก็เป็นบานเลื่อนแล้วก็มีเหล็กตะแกรงฉีกตรงนี้ แล้วก็มีกระจกนะครับอยู่ด้านนอกอีกหนึ่งชุด นี่คือเหล็กตะแกรงฉีก เอ็ก เอส สามสิบสอง ครับ ก็มีการถักเฟรมเหล็กเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรง ส่วนตัวพื้นครับ พื้นเป็นพื้นไม้เดิมของตู้ แล้วก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ด แล้วก็ปูทับหน้า อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นอลูมิเนียม chicken plate นะครับ ตัวนี้เพื่อกันลื่นเวลาขับรถขึ้นหรือน้ำฝนน้ำอะไร ตัวรถสามารถยางล้อรถเนี่ยสามารถเกาะได้ดีกับพื้นผิวตรงนี้ครับ กระจกครับ เป็น temper หนา สิบสอง มิลนะฮะ ก็แข็งแรงครับแบบนี้ดันแรงๆนะฮะเนี่ยยังไม่ขยับเลยครับ ก็ตู้มีส่วนการความร้อนเรียบร้อยนะครับ บนหลังคานะครับ ฝั่งหน้าก็จะโชว์รถจอดได้ประมาณ สองคันนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีที่นั่งได้ สีภายในภายนอกอย่างที่ผมแจ้งไปสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟสามารถเลือกสีได้ ตามความต้องการการใช้งาน นี่ครับ ระบบไฟฟ้าก็จ้ำไฟภายนอกใช้งานได้ทันทีครับ นี่คือรายละเอียดของตัวตู้ สี่สิบ ฟุตคอนเทนเนอร์โชว์รถใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรือสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ